กลับมาพบกับมามีมีของมาส่ง อี พี เนี้ยไม่ต้องบอกแล้วแหละว่าแบบเราจะรีวิวสินค้าอะไร ดูปั๊บรู้เลยว่าเป็นอะไร วันนี้เราจะมารีวิวน้ำหัวปลีกับน้ำขิง ซึ่งแบรนด์เนี้ยคือเราอะรักมากๆ ก็คือเป็นน้ำหัวปลีและน้ำขิงของแบรนด์ Momlike ก็น้ำหัวปลีของเขาเนี่ยจะเป็นน้ำหัวปลีผสมมะนาวกับน้ำขิงผสมน้ำผึ้งมะนาวสองตัวเนี้ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สิ่งที่เราชอบมากของแบรนด์เนี้ยก็คือเหมือนเขาเป็นแบรนด์ที่เป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบทางเลือกสุขภาพ คือแบบหวานก็น้อย แคลอรี่ก็ต่ำ คือสามารถกินได้หลายๆขวดในหนึ่งวัน เชื่อว่าคุณแม่หลายๆคนเนี่ยพอคลอดน้องออกมาแล้วเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยไม่ใช่กินน้ำหัวปลีแค่หนึ่งขวด เราจะต้องกินหลายขวดก็คือปัญหาต่อมาก็คือเราอ่ะจะกังวลเรื่องแบบแบบค่าเบาหวานเราจะขึ้นไหมแคลอรี่เราจะแบบเยอะเกินไปต่อหนึ่งวันหรือเปล่า ซึ่งเจ้าสองตัวเนี้ยก็คือตอบโจทย์มาก เพราะว่าเหมือนแบบน้ำหัวปลีเขาเนี่ย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เขามีแคลอรี่แค่สามสิบ ส่วนน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยก็จะมีแคลอรี่แค่สี่สิบเอง วันหนึ่งอ่ะเราสามารถกินหลายๆขวดได้ สำหรับเราเนี่ยเราก็แบบเช้ามาตื่นมาปั๊บก่อนปั๊มนมเราก็จะกินน้ำขิงก่อนเพื่อให้แบบเหมือนแบบเลือดลมเดินดีช่วยแบบขับลมแล้วก็แบบทำให้ร่างกายเราเนี่ยร้อนแบบพร้อมที่จะปั๊มนมเนาะเราบางทีเราก็กินเป็นน้ำขิงเย็นบางทีเราก็กินเป็นแบบเอาไปอุ่นเป็นน้ำขิงร้อนก็ได้พอปั๊มนมเสร็จปั๊บเราก็กินน้ำหัวปลีต่อซึ่งน้ำหัวปลีเนี่ยเราก็ไม่ได้กินหนึ่งขวดต่อหนึ่งวันหรอกเราก็กินแบบประมาณ สามถึงสี่ ขวดต่อวันเลยสำหรับเราอ่ะคือเราอ่ะกินค่อนข้างเยอะมากๆผลที่เห็นชัดๆเลยนะเราอ่ะเคยลองแบบวันหนึ่งอ่ะไม่กินน้ำหัวปลีเลยอ่ะกับวันที่กินแบบสามขวดอย่างเงี้ยคือผลลัพธ์ที่แบบปั๊มนมออกมาเนี่ยต่างกันมากๆสำหรับแบรนด์ Momlike เนี่ยคือเขาขายลังละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทหนึ่งลังจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขวดซึ่งแบบตกแล้วถูกมากๆคือตกแล้วขวดละเจ็ดสิบเอ็ดบาทเองแบบคือดีส่วนแบบใครที่ไม่อยากซื้อเป็นลังเนี่ยก็สามารถแบบหาซื้อได้ที่แบบเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ไม่ก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ใน Shopee ก็มีส่วนทางแบบออนไลน์ที่เป็น channel ของเขาเลยเนี่ยก็จะมีทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ เราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ตรงนี้ก็สำหรับคุณแม่คนไหนที่กำลังแบบมองหาน้ำหัวปลีที่เป็นทางเลือกสุขภาพเนี่ยเราก็อยากให้แบบหาแบรนด์นี้มาลองทานดูเพราะว่าสำหรับตัวเราแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบเออมันค่อนข้างดีแล้วมันตอบโจทย์ในแบบหลายๆเรื่องกับเราสำหรับใครที่ทานแล้วแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็คือคอมเมนต์มาคุยกับเราข้างล่างนะส่วนคลิปต่อไปจะเป็นสินค้าตัวไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคลิปนี้จบเท่านี้บ๊ายบาย